สวัสดีครับ นะครับมาพบกับผมนะครับบีบอยทัวร์นะครับวันนี้จะพามา ตกปลานะครับที่อ่างนะครับ อ่างเก็บน้ำนะครับ นะครับเดี๋ยว ตอนนี้ ใกล้จะลงกันแล้วนะครับ มามืดมืดหน่อยนะครับ นะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ ครับรถเต็มนะครับ เต็มแล้วนะครับรถนะครับ นี่เรือโป้อยู่ไหน อันไหนบ่ฮู้ อ๋อนี่นี่นี่เสื้อดำนี่ อันนั้นค่ะ ครับดูเขาเอาปลานะครับ นะครับ ปลาครับปลา ไข่ข้างอ่างนะครับ เต็มเลยนะครับ ปลานิลครับ นี่ปลาตีนนะครับ อ่างเต็มเลยนะครับ ถ่ายวิดีโอนะ นะครับ ดูครับ
ครับได้ยินครับมาได้ครับ
ขายกันสนุกนะนะครับ <laughs> ได้กับปลาอย่างนะปลาลาบครับ
เปิดก่อน เอาไหมเอีย ใครสนใจ
ได้เต็มถังแล้วนะครับ
นะครับ โอ้โห คู่แข่งคู่แข่งคู่แข่งโอ้โห อันนี้มากลางทุ่งนะครับ
เยอะ
กลางทุ่งนาครับ
เชบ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 ยอมไปยอมไปยอมอ่ะ
สุดยอดบรรยากาศแบบ อืมสุดยอดสุดยอด
สวัสดีทักทายเบียร์คุณพี่แขกด้วยนะครับผมประธานทีมกุมารมุกนะครับ
เออเที่ยวเที่ยว เออ
หวังน้อยนะ
อันนี้คือว่าเชฟนะครับเชฟ
เซฟเซฟ
เยอะ
เซฟนะ
ฟัง
เซฟโจงส่วนล่าง
เชฟโจ้เชฟโจ้
โอ้
ดูดูดูครับโอ้โห
ไอ้บ้านไข่เกียร์นะกันนะโอ้
นี่โอ้โหสุดยอดสุดยอดนี่นะครับอืม
ด้วยนะครับผม
นี่นะครับโอ้โหไอ้เชฟจริงๆ
ฟังนะ
ในวงในวงครับแล้ว
โอ้
สุดยอดเลยนะครับ
ยเอียเอียเสียมีเดียหรือว่า เอ้า
โย่ ปิ้งครับปิ้ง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 
ตัวเองอยากมีอนาคตดีอนาคตสดใส
ปิ้ง
ต้องมองหาแก๊งบิ๊กไบค์ไว้นะจ๊ะสาว
อ๋อมาใส่เกียร์เพื่อนยัง
อ่าอันนี้ย่างนะครับ อันนี้ย่างนะครับ
เสียบหาย งานยุคนี้เรา
ดูเสียงเพลงนะครับดูเสียงเพลงนะครับโอ้โหอยู่ในกลางทุ่งนะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด
ๆอยากเข้าแก๊งบิ๊กไบค์จังเลย
ไอ้เป็น รถของ
บีบีครับดีเจออฟเก่าวีเว็บหนึ่งสองห้าเข้าแก๊งได้ไหมฮะ
ทิวนะครับ นี่ครับคนนี้ครับคนเสื้อสีฟ้านะครับนี่ครับโอ้โห
กินเหล้ากันนะ
นี่ครับ บรรยากาศสุดยอดครับ
วันนี้จัดเต็มเรื่องราวของความมันนะครับ
กลางทุ่งนาครับ
เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่มอบความไว้ใจ ให้กับทีมงานเซเอและเจออฟต่อแก๊สอินฟราเรดมาโดยตลอดนะครับผม